ตีหนูอย่างนั้นว่าทุบตีหนูตลอดเวลา แต่ที่สำคัญที่สุดนะ ตอนที่พ่ออ่ะ หนีแม่ผีเสื้อมาไม่ได้มากับหนูสองคนนะ มากับพ่อเงือกแม่เงือก แล้วก็มีเงือกน้อยอยู่ แต่พ่อเงือกกับแม่เงือกเนี่ย หนูว่าสงสัยคงโดนแม่ผีเสื้อจับหักคอกินแล้ว พ่อล่ะเลยต้องโดยสารเรือแล้วก็นั่งหลังแม่เงือกมาจนถึงเกาะแก้วพิสดาร เอ๊ะหนูก็แปลกใจแปลกใจ พ่อหนูพระอภัยมณีเนี่ยหนีแม่ผีเสื้อมาถึงเกาะแก้วพิสดาร วันๆนอนอยู่ที่ข้างหลังเกาะลุกไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ไปทำอะไรแม่เงือกหรือเปล่าก็ไม่รู้ พ่อหนูว่าดีนะท่านที่เคารพ ได้เมียคนแรกก็เป็นยักษ์ เมียคนที่สองก็เป็นเงือก พ่อหนูนะไม่เลือกเลยดูที่ เอาหมด ทั้งเงือกทั้งยักษ์ แต่ทั้งเงือกทั้งยักษ์เนี่ยหนูก็ยัง ไม่ชอบใจอะไรเลยแต่หนูมาชอบใจผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าแม่สุวรรณมาลีเป็นลูกของท่านตาท้าวศิรราชโดยสารเรือมาถึงเกาะแก้วพิสดารแล้วก็เรือแตก หนูก็หมายมั่นปั้นมือเห็นพ่อของหนูน่ะมองแม่สุวรรณมาลีตาเป็นมันวาวเลยสงสัยถ้าจะไม่รอดจะต้องโดนพ่อพระอภัยมณีของหนูอีกแน่เลย แล้วใจของหนูนะก็ชอบแม่สุวรรณมาลีถูกชะตายังไงก็ไม่รู้ จะ ชักนำเอาให้แม่สุวรรณมาลีน่ะ มาตกลงปลงใจเป็นคู่กับพ่อพระอภัยให้ได้ วันนี้ก็เป็นวันดีเดี๋ยวจะไปเฝ้าท่านตา พบท่านท้าวศิรราชพบเสด็จพ่อพระอภัยมณีต้องมีแม่สุวรรณมาลีเดี๋ยวหนูน่ะจะเกลี้ยกล่อม ให้แม่สุวรรณมาลีน่ะรับรักพ่อพระอภัยของหนูให้ได้ จะเดินทาง ไปเฝ้า พระเจ้าตา อีกพระอภัยมณี พระบิดร สวยจริงๆ แม้นเป็นคู่แม่สุวรรณ เอ่ยมาลี หนูนี่คงชื่น รื่นอุรา ไปแล้วนะจ๊ะ ไม่กล้าวิ่งมากเดี๋ยวลื่นหกล้ม